ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
これは振る。
超難しいじゃん。
หนูว่าถ้าพี่สอนถ้าพี่ถ้าพี่สอนมันน่าจะมันน่าจะไปตกหมาตายตรงงงงง
แปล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  เออว่ะ งูอ่ะงวงกับงาใช่ไหม
เอ้ยเราให้มันพูดดีเราให้เขาพูดดี
เออ
ขอกูคน言ってみここくらい言ってみて
何？
パティさんが言なかった
จมูกยาวๆเรียกว่างวง
やややややりりり
จมูก
え、
จมูก
จมูก
什么？
ยาว
อืม
什么摇摇？
ๆเรียกว่า
อืม
เรียกว่า
งวง
ม่วง
งวง
ม่วง
งวง
ม่วง
あのโง่โง่みたいなやつだ
งวง
ม่วง
อีก
งวง
ม่วง
แล้วเหรอ
อืมงวง
ม่วง
เออ
อุซึกาชิ
ม่วง
งวง
ม่วง
งวง
ม่วง
งวง
เออ
มี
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 มีเขี้ยว
เขี้ยว
เขียว
เขี้ยว
เออ
เขียว
ใต้
สอดไส้
对
งวง
งวง
มัว
เรียกว่า
งวง
มัวเรียกว่า
อืม
งา
งะงะ
งา
そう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 งา
งะง
โอ้
そう
ะ
สู้สู้
そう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 เอ้ยออกเสียงได้แล้วได้แล้วอืมก็ตอนนั้นไปสอนออกเสียงงองูให้แล้วไง
อันนี้ออกเสียงได้นี่อันนี้ง่ายนี่ ใช่ อ๋อเออไอไอโง่เหรอ
เออ
อากู
โอ้สู้สู้
เออ
โง่
哈哈哈，啊我。
โง่
We are, we are, fuck you. We are, we are, fuck you. 嘟嘟哒嘟哒哒哒哒哒嘟嘟哒哒哒哒哒哒哒。